สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมายืนอยู่ที่ตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดเพื่อมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนคาโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรที่นี่ครับ ปรากฏว่าเขานั้นปลูกทุเรียนพันหมอนทองในพื้นที่ทั้งหมด17แปลงมีจำนวนทั้งหมด 7,000 กว่าต้นนะครับและใน 7,000 กว่าต้นเนี่ยนะครับเธอใช้3เกลอเวอร์แพนอย่างจริงจังโดยเฉพาะอายุตั้งแต่นะครับ1ปีไปจนถึง10ปีละว่างั้นเถอะนะครับที่สำคัญครับตรวจค่าแป้งแล้วปรากฏว่าเต็มคาราเบลเลยคาราเบลไปอีกครับตอนนี้สื่อมวลชนหันมาดูสวนเธอว่าใช้อะไรหนอถึงทำให้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่สำคัญครับเธอนั้นบอกว่าใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้มาดูกันครับว่าปีนี้ของเธอนั้นขายได้กี่ตันเป็นมูลค่าขนาดไหนขนาดนี้ใครต่อใครก็ลุมมาดูสวนเธอพบกับเจ้าของสวนครับที่กำลังขึ้นชื่อในขณะนี้สวนของเจ๊เมาสวัสดีครับเจ๊เมาครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห มีชื่อจริงนามสกุลจริงว่าอะไรครับ
ชื่อศรีนวลแดงตนุค่ะ
ซิโนเดนตานุนะครับ
ค่ะ
ที่เมื่อกี้ผมพูดไปนั้นมีอะไรที่เกินความจริงบ้างครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับ
เป๊ะค่ะ
เป๊ะเลยนะครับ